อันนี้อะไรคะ A N มด อันนี้อะไร B butterfly อ่ะถือไว้ ถือ B ไว้ก่อน ต่อไปอันนี้อะไร อันนี้อะไร C cat แมว อันนี้อะไรคะ What? B butterfly ให้จับมือไหมอันนี้อะไร ยัง อันนี้อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว C cat แมว ให้โชว์ฟังฟังฟัง C cat แมวอย่าอ้วกนะ B butterfly อันนี้อะไร อันนี้อะไร ไหนดูสิ A N มด เฮ้ย อันนี้ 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 C cat แมว อันนี้อะไรคะ ดูด้วย ดูด้วย อันนี้อะไร B butterfly เอาใหม่ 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 สลับกัน A N มด ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย C cat แมว เอาถือไว้ เหลือตัวอะไร B butterfly อ่ะตอนนี้อะไรคะ เนี่ย อันนี้ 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 อันนี้เยี่ยม C cat แมว แกะอันนี้ได้ด้วยเนี่ยแกะ C ก่อน แควกแควก C cat แมว อ่ะ เอาใส่ เอาใส่ตรงนี้ เอาใส่ไหมคะ เฮ้ยจะจับมา